เอ้ย
โอ้ย
พ่อสั่งนักสั่งหนา
โอ้ย
เป็นถึงแม่ห้างนางหวงข้าหลวงในวังให้อยู่ในจารีตระเบียบประเพณี
อ๋อ
จะแอบไปเหรอเขาเป็นชายเราเป็นหญิง
พ่อพาน้องไปเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรเขาเป็นคนบ้านเดียวกับพ่อด้วยนะ
ฮะ อะไรนะ
เขาเป็นคนบ้านผู้ประจันตคามบ้านเดียวกับพ่อ
เอ้า บ้านเกิดพ่อสิ
หนูก็เลยอยากจะรู้เป็นลูกเป็นหลานใครเผื่อพ่อจะรู้จักไง
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะนามสกุลเดียวกับพ่อ
ไม่ไปเริ่มเคิมแล้วเริ่มเคิมใช่
คนบ้านเดียวกันแค่สบตากันก็รู้กันอยู่ เอางี้ไหมล่ะ
พ่อพูดเป็นเพลงเลย
ลูกพ่อ
จ้าพ่อ
รีบไปแล้วรีบกลับพอกลับมาเสร็จเจ้าต้องเข้าวังเข้าใจไหม
เข้าใจจ้ะพ่อ
อย่าทำให้เสื่อมเสียชื่อพ่อล่ะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะพ่อเดี๋ยวดูแลน้องให้
จ้ะ ไปได้พ่ออนุญาตและถ้าข่าวกลับมาไม่ดี แม่ที่ส่งข่าวโดนก่อน
สายเสมอยอมรับผิดคนเดียวค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะพ่อนะเราจะรีบกลับ
ไปจ้ะลูกไป
ไปก่อนนะจ๊ะ
มาจ้ะ ไป
ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนใจ
เฮ้ย
ป่าเนย
ในฐานะอยู่บ้านพ่อทำงานเว้ย
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูได้
ปั้นงัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
แต่ไอ้ขวัญสิ ว่ามันคงคิดถึงบ้าน มันต้องคิดถึงเมีย
มันจากมานานแล้วนะเว้ย
กูน่ะอดคิดถึงทับทิมไม่ได้หรอกเพื่อน ไม่รู้ว่านาง จะกินอย่างไรอยู่อย่างไร ลมป่าครางแววแผ่วโชย อ่อนโรยซ้ำอ้อยอ้อยอิงกิ่งไม้ แผ่วครางวิวโชยปลิวไม้ไกว ทำซ้ำเติมพี่ให้ ครวนวิโยคเมสาง สาย ลม พาน้ำค้างพลางพรม พี่หนาวระทมหมดทาง โอ้ ใจนาง ใหญ่ลาง รักลาหายหน้า สิ้นเงา คืน ก่อน นอนพัก ละเมอคร่ำครวญ ยามห่าง อ้างว้างรันจวน คิดถึงนวลเนืองอุ่น เคยนุนแนบสวงเจ้า นุนตักเจ้าผลักไม่ยอมให้นุน พี่ยังง้อแม่คุณขอเพียงอุ่นดัง ครั้ง เก่า วอนลมจ้าปราณีนะลม จงพัดเอาความพิรม มาให้ชมเหมือนเก่า ขอเพียงหนุนน้องเช่นเคย เชยเจ้า อย่าให้เฝ้า คอยฝัน
ขวัญเว้ย ไปคิดอะไรมากวะ คนเราน่ะ ยังไงยังไงเดี๋ยวก็ได้เจอกัน
แต่กูว่านะ
เพื่อนรัก ไอ้เขียว
ศพแม่มันคงเรียบร้อยไปแล้วล่ะ คงจะเผาแล้ว
กูก็ได้มีใบบอก มีจดหมายลายสือไปถึงทับทิมแล้ว ว่ายามนี้ไม่ต้องห่วงกู เรื่องศพแม่ ก็ขอให้เก็บไว้ก่อน เสร็จจากภารกิจ ที่ต้องใช้หนี้บุญคุณของพ่อ กูจะกลับไปทำศพแม่ แต่ใจหนึ่ง กูก็อดคิดเป็นห่วงทับทิมไม่ได้
นะ
เกรงว่านางจะอยู่ลำบากพวกเราเนี่ยอยู่สบาย
เฮ้ย
แต่ก็ช่วยพ่อทำงานเถอะ
เออว่ะ
เร็วๆเลย
ทำงานเถอะจะได้หายกลุ้ม
มีคนบอกแหลกนะ
พักนะ
จะได้ไม่คิดอะไรมาก
จะได้เห็นให้เต็มตาไปเลย
เฮ้ยเอาอย่างนี้ไหม
ว่าหล่อจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า
เอาไงอะ
ไอ้จ๋า
อะไร
ในฐานะเพื่อนมันคิดมาก
แน่ใจเหรอแต่มันเงียบเนาะ
เฮ้ย
มันคิดถึงเมียมัน กูจะร้องเพลงกล่อมเพื่อน
เฮ้ย
ไม่มีใครอยู่บ้านก็ไม่รู้
เฮ้ยก็ดีเหมือนกันว่ะ
ถ้ามึงคิดถึงทับทิมเมียรักของมึง แก้เหงาเว้ยเฮ้ยสักคนละเพลงสองเพลง
เออ
เอามึงว่ามา
เดี๋ยวเราค่อยไปตลาดด้วยกัน
มีคนไหมเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นกูขอก่อน
อย่างว่าแหละ
ขอมึงก่อนเลย
อยู่ มีคนอยู่บ้านไหมคะ
ต้องมีสักวันต้องม
ใจเย็นๆนะนันทีวัน
สักวัน หนึ่งวันสองวัน สามวันสี่วันห้าวันหกวัน
โอ้
ตายแล้วพวกคุณ
นี่
เฮ้ยเสียงใคร
นี่เข้าป่าไปเถอะไปเสียงก็ควายออกลูกยังจะมาร้องอีกนี่ถามจริงๆอะตั้งใจร้องหรือว่าแกล้งร้องหรือว่าไม่เต็มใจร้องเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เขียว
มันว่าเขาเสียเลยไหมล่ะ
น่าเกลียดเนาะ
เสียงมึงน่ะ
เออ
บ่งบอกเลย
ใคร
ไม่รู้
อ่ะฮะ
เป็นคนบ้านนอกร้องเพลง
ถ้าอย่างนั้นเพื่อนแก้ตัวให้กูที
นี่ กูเอง
ป่าซาง
เพลงในเมืองคนเมืองชอบฟังเพลงทันสมัย
เออ
ต้องกูนี่
จัดการ
มันยังจะมาอีกเหรอวะ
เรียกปี
ใครล่ะ
ได
พี่
้
เรียกพี่ได้ไหม
ชักไม่ดีแล้วล่ะกัดมันเถอะ
เรียกพี่ได้ไหม
เดี๋ยวก่อน สงสัยมันจะเป็นคนเหนือแน่เลย
ถ้าเรียกไม่ได้ก็เรียกไอ้บ้าไปเล
เออ
ย
พอแต่คุณพี่คะแค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้วค่ะเสียงรู้สึกว่าจะบาดเหลือเกินแต่ไม่ได้บาดหัวใจนะมันบาดทั้งร่างกายคุณเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง
ไอ้กวาง
ตายแล้วเสียงทุเรศมาก
นี่ไง
เสียงมีคนตะโกนมา
น่าเกลียด
ใช่
แล้วไม่คิดจะออกมาดูเลยไงว่าใครมา
เขาดูถูกดูแคลนมึงทั้งสองคน
มันแซวเรา
ว่าร้องเพลงไม่เพราะ
เออ
ต้องมีคนมาในบ้านพ่อแน่
ไปดูหน้ามันสิ
ออกไปดูสิถ้าเป็นแขกสำคัญของพ่อ
คนเมืองปากไว
มาถูกบ้านหรือ
เขา
เออ
เปล่าเนี่ย
ก็ให้ต้อนรับเข้ามา
ถูกสิ
ได้
งั้นเดี๋ยวกูจัดการเอง
กู
เขาว่า
ป้าไม่โกสุรสิทธิ์
ขอนั่งพักเหนื่อยสักครู่หนึ่ง
คนเมืองน่ะปากไว
10 ปีมาทีทำไมจะมาไม่
เออ
น้อยเจอปากตะไคชนบทอย่างพวก
ถูก
ใจเย็นๆนะ
เรา
อันแน่
ใจเย็นๆรีบร้อนก็ได้นะ
เดี๋ยวกูว่ารู้สึก
รู้สึกกูไม่อยากจะคุยนะ
เฮ้ย
กูปากเก่งขนาดไหน
ไอ้เขียว
โอ้โห
ฮะ
นุ่น
โอ้โห
ฮะ ไม่ ลืม
พอแต่พี่ไม่ต้องลืมหรอกแต่หนูกำลังจะบอกพี่ว่าโอ้โห
เฮ้ จ้า ทำไมคะ
มองตีนจดหัว
จ้า
หัวจดตีน
อ่ะฮะ
ตีนจดหัว
อ่ะฮะ
บอกให้รู้เลยเนี่ย
ทำไมคะ
ขี้ข้าชัดๆค่ะ
อ๋อว่าฉันขี้ข้า เธอก็เหมือนกัน
ทำไม
มองตั้งแต่หัวจดตีน
เรื่องไง
ตีนจดหัว
หัว
ไม่ผิดเลย
อะไรวะ
อะไร
ขี้แห้งเลยเหรอ
แหม
มึงจัดการดิ
นี่เป็นใครมาจากไหนเนี่ยถึงมาอยู่บ้านแม่กองเนี่ย
นี่ กูแหม
ทำไม
อีนี่พูดจ่อยจ่อยอะ
เป็นใคร เป็นใครคะ
กูจะบอกให้นะเว้ย
ค่ะ
เออ
กูสองคนนะไม่ใช่เร็วๆเกลๆอย่างพวกมึงจะคิดการ
ค่ะ เออเป็นใครหรอบอกหน่อยสิ
กูนี่ลูกหัวโปรดของพ่อชัยสิทธิ์เว้ย
เออ ลูกบุญธรรมของพ่อชัยสิทธิ์ อ้าว
อ้าวมึงแพ้ท้องเหรอ
เอ้า
เป็นอะไร
เฮ้ยแพ้ท้องเหรอวะ
ตายแล้ว จันชาย
ทำไม
มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาลือเลยเนี่ยเหรอลูกบุญธรรมแม่กองสุรสิทธิ์
อ่ะฮะ
ยังไม่ตาย
เสียเวลาที่มา
แล้วเนี่ยนะ
ทำไม
ทำไมได้ขี้เหร่ขนาดนี้รูปร่างก็ชั่วแต่งตัวก็ช่วยถามจริงๆเถอะเข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ยเป็นถึงแม่โกสุรสิทธิ์เนี่ยแต่งตัวให้มันนับหน้าถือตาได้บ้างไหมคะแต่งตัวอย่างเงี้ยไม่เก็บไม่กองเลยอ่ะน่าเกลียดแล้วดูสิทิ้งไปบ้างสิความบ้านนอกอะทิ้งหน่อยพี่ยังแต่งตัวบ้านนอกอยู่เลยมันไม่เหมาะสมนะคะคุณพี่ขา
แม่คุณ คือ มัน กู คือ มัน คือ
ดูหน้าพี่สิ
ตัดสินใจ กั้นใจตาย
แหมมึงไม่ต้องกั้นใจตายรูปร่างมึงก็เหมือนตายอะ
นี่
มีสองคนเหรอ
ไม่อยากจะคุย
อะไร
รูปร่างฉันอย่างนี้
ทำไม
แต่เพื่อนฉัน
ทำไม
รูปร่างอย่างนี้
อย่างเงี้ยยังไง
ไปประกวด
กูไม่
ชายงามมาแล้ว
ได้ที่หนึ่งมาเว้ย
เหรอ
แล้วถ้ามึงเจอมันนะมึงจะหนาว
แค่มึงสองคนเนี่ยกูก็จะอ้วกแตกก็เดี๋ยวมึงไปเชิญมาสิไอ้ที่มึงว่าหล่อนักหล่อหนาน่ะ
เดี๋ยวมึง ดู
มึงเกียมมึงเกียมมึงเกียม
เฮ้ยขวัญเว้ย
นี่ แน่มาเนี่ย
ขวัญขวัญ
ใครมาวะเพื่อน
สงสัยจะไม่ได้ดูความหล่อแล้วสงสัยจะหาเรื่องให้พวกเธอแล้วล่ะ
เด็กในเมืองมันมาแซวเรา
นันว่ากลับเถอะนะ
เด็กวัยรุ่น
เออ
เดี๋ยวก่อน
อุ้ย
เกรงใจ
เป็นคนเมือง
สิ
เขาเปล่าๆนะ
กันนั้นเหรอวะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้พี่มีเรื่องก่อนแล้ว
มาถึงนี่
มันมาต่อว่าต่อขานว่าพวกเราน่ะเป็นพวกไอ้บ้านนอก
ค่อยกลับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงไปแก้หน้าหน่อยเถอะวะ
หรือว่าจะเป็นแขกสำคัญของพ่อ
เฮ้ย
แขกบ้าอะไรไม่เห็นมีเขามีหนวด
ไม่ใช่แขก
ไปนาน
อย่าง
อย่างนั้น
จังล่ะ
น้อยๆเนี่ย เขามาเยือนถึงเรือนชานบ้านช่อง แล้วโดยเฉพาะเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงก็สิ
มากันกี่คนวะ
เฮ้ย มากัน 4 คน
ว้าย
มากัน4 คน เดี๋ยวกูออกไปต้อนรับเอง
ไปจัดการที
แต่ปากมันไวอย่างก็ตะไคร้
นานมาก สงสัยจะไปเสริมเติมแต่งความ
ตัดผ้านะเว้ยเฮ้ย
นี่
หล่อกัน
ขนาดไอ้สองคนนั้นยังหน้าตาอย่างนั้นเลย
อ๋อ
และถ้าอีกคนที่เหลือล่ะ
มันไม่เป็นอย่างที่เขาลือเลยรู้งี้ไม่น่ามาเลย
ยุ่งแน่แล้วว่ะ
แม่นาง
ไหนดู
ไอ้เขียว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 
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ย อกเต้นเลยอกเต้น
หล่อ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 ไม่เคยหล่อใคร
มันจะได้เรื่องหรือเปล่านะนัน
ไม่อยากจะเข้าไปเลยเนี่ยเกรงใจเขาเปล่า
แต่ยากมา
อยากเป็นแฟนอยากเป็นแฟนท่านหน่อยได้ไหม
เอ้า เฮ้ย นั่นแหละ
ของใครคะของใครอะของใครคะของใคร
เฮ้ย
ของใคร
อะไร
มึงก็รู้อยู่มึงแกล้งกูไปเนี่ย
ไอ้บ้า มึงเนี่ย
กูพยายามจกหลบแล้วนะ
แม่
มึงตีไม่ตีไม่ดู
มึงทำอะไรกูเนี่ย
นี่มึงร้องได้ยังไง
ทำไม
ของใครค้าของใคร
ก็เขาหล่อขนาดนี้กูก็อยากจะรู้ว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยัง
ถ้ามึงอยากจะรู้ของใคร
ของใครอะ
มึงถามทนายส่วนตัวกูเนี่ย
กูจะบอกให้ถ้ามึงอยากรู้ของใครอาฮะอาฮะเขาเล่นคู่กับใคร
ของใคร ก็เล่นคู่กับกูอยู่ตอนเนี้ย
และใครคู่กับเขาโอ้
ก็กูนี่ไง
สารล่างอย่างมึงเหรอ
สาร
สาร
นางเอก
รูป
ลูก
มึงก็พูดไป คนดูท่านผู้ชมเขาดูกันทั้งประเทศ
ว้าใช่
แล้วมาพูดแบบนี้
ใช่
แหม
กูเสียหายรู้ไหม
เสียหายเนาะ
โอ้ยหัวหน้าครับหัวหน้าไม่ต้องกลัวเสียหายแล้ว
ไปนานแท้สงสัยจะไม่ได้เรื่อง
ก็ใช่นะสิ
ครับ ตอนนี้หัวหน้าน่ะเสียไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับ
มาทำไม พ่อ เดี๋ยวกันนะคะ ชื่ออะไรคะเนี่ย
โอ้ยรู้จักชื่อ
ชื่ออะไรอ่ะ
คือว่ากระผม มีนามว่าขวัญนะขอรับ
อีนี่อ้อนเว้ยเฮ้ย
ชื่อขวัญเดี๋ยวรอแป๊บนะคะเดี๋ยวไปบอกเพื่อนๆก่อน
อีนี่สงสัยกินยาคม
อะไร
เป็นยังไง
ย้อนสอน
เป็นยังไงบ้าง
คนเมือง
อะไร
ว่าตายแล้วอย่างที่คาดมันเกินคาดไม่เชื่อไปดูสิ
สองคนที่ออกมาเละยังกระสอบนะ
โอ้โหนี่ไม่เละหรอกนี่หล่อมาก
ว่าเรา ปากดีนัก
ขอบอก
เหรอ อุ้ยถ้าอย่างนั้นฉันก่อนนะนันฉันไปก่อนนะ
จะไปดูให้
จะเข้าไปดู
เดี๋ยวก็จะรู้
คุณไปดู
ก็ไปดูเถอะ
ว่าเละๆนะอร่อย
มันจะเรียง
เดี๋ยวพ่อ
จะหล่อจริงหรือ
คิวกันเลยนะวะ
ก็ห่วงหรอกนะ
เปล่า
เฮ้ย
ฮะ
อีนี่ป้าที่ว่าเราเละอย่างกระสบ บอกมันสิมันก็มีแข็งเป็นบางจุด
โอ้ย ชื่อขวัญเหรอ
ใช่ขอรับ
ของใครคะ
เฮ้ยของกูเนี่ย
อ้าว
มึงจะแย่งกูทำไม
ก็ได้ยินแว่วๆเมื่อกี้
คนในเมืองเอลดีทุกคนเลย
ฮะ
เนี่ย
ว่าไงเอลดี
เอาเมื่อกี้อ่ะอีนี่ก็มาของใครคะของใครอีนี่ก็มาของใครคะของใคร
ทำสองคนยังไม่น่าเกลียดเท่าแกทำเลย
ทำน่าเกลียด ทำน่าเกลียดที่หลังอย่าทำแบบนี้นะ กูไม่ชอบ
มึงงาเกลียดกูอีก
ตายแล้ว
นาน นานนะแป๊บเดียวนะไหนๆก็มาแล้วนานไปดูเขาหน่อยเผื่อรู้จัก
ที่หมู่บ้านเราเนี่ยไม่เห็นมีผู้ชายคนไหนจะหล่อสักคนหนึ่งสงสัยจะเพ้อเจ้อไปแล้วไปดูหน่อยก็ได้จะหล่อสักขนาดไหน
ไปเลย
เดี๋ยวของใครอีกคนนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก่อนก่อน ของใครคะของใคร
เป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
เป็นอะไร
ก็เขาหล่อ
ไหนบอกไม่อยากดูไง มากับ
เดี๋ยวก่อนแหมมาแล้วจะไม่ทำความรู้จักเขาสักหน่อยเหรอ
เฮ้ย
ไหนๆก็ไหนๆครับ
อีกคนหลังทุกกูจองนะ
หลังไหนหลัง
ให้คุณเตี้ยละหงนะมาคุยมั่งสิครับ
เขาสูงจะหักดูว่าเตี้ย
แหม นึกว่าคุณเนี่ยเตี้ยนะครับแท้ที่จริงก็เตี้ยนะครับ
ไอ้มึงยังไงของมึงวะ
ทั้งสี่คน เจ้านามใด คงจะมีธุระสำคัญ จึงมาเยือนถึงเรือนชานบ้านช่อง ของท่านพ่อแม่กองสุรสิทธิ์ ข้าพเจ้าขอแนะนำตัว
นี่
ให้ทั้งสี่นางได้รู้จัก
ครับครับ
ข้าพเจ้ามีนามว่าขวัญ เป็นคนบ้านทุ่งประจันตคาม ซึ่งมาเป็นบุตรบุญธรรม ของท่านพ่อแม่กองสุรสิทธิ์แห่งบ้านหลังนี้
คือว่า
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ฉันชื่อว่านันทวันจ้ะ
ชื่อ
บังเอิญว่าเป็นคนบ้านทุ่งประจันตคามเหมือนกับพี่ขวัญนั่นแหละ
อ้าว
พ่อ
นี่เป็นคนบ้านเดียวกันหรือ
ก็ใช่นะสิจ๊ะพอรู้ข่าวพี่มาอยู่ที่บ้านแม่กองสุรสิทธิ์เนี่ยฉันก็เลยมาทำความรู้จักกับพี่นะจ๊ะ
เจ้านามว่านันทวัน
ฉันจันฉายจ้ะ
จันฉาย
สายสมอนค่ะ
สายสมร
ฉันจิ๋มจ้ะ
ฮะ ชื่อจิ๋มประธานโทษเถอะอย่าว่าละลาบละล้วงเลย
ทำไม
ชื่อจิ๋มนะอยากจะรู้ว่าจิ๋มเล็กหรือจิ๋มใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่เล็กเท่าหน้ามึงก็แหละ
อุ้ย
มึงน่ะมันสารแหน่ไปยุ่งกับจิ๋มเดี๋ยวก็จิ๋มมาถูกหน้า
ชื่อจิ๋ม
มายุ่งกับน้องจิ๋ม
ถ้าหากว่าพี่ขวัญไม่รังเกียจ ขออยู่คุยสักประเดี๋ยวนะจ๊ะ
เข้าในบ้านก่อนครับ
เรานั่งพักสนทนากันก่อนเถอะทำความรู้จักกันไว้เมื่อหาดใดที่กลับสู่บ้าน เราจะได้พบกันอีก
อีกคนนึงมาลงกระโถนมา
ไอ้บ้ามึงจะกูไปลงได้ยังไงล่ะกระโถนใบแค่นั้นตัวกูยังไม่ใช่เล็ก
ไอ้จ๋า
ไม่รู้
ไอ้เขียว มึงไปเอาน้ำฝนมาสักถัง
มาบ้านของแม่กองสุรสิทธิ์ทำไมกัน
จากบ้านเราแล้วคิดถึงบ้านประจันตคามเหมือนกันนึกไม่ถึงเลยจะได้เจอพี่ขวัญคนบ้านเดียวกันนันทวันนะจ๊ะ
ไม่คิดว่า คนบ้านที่ประจันตคาม แม่ห้ามนางบัว รับใช้ต่อองค์พระเหนือหัว
แม่อะไรกันวะอะไรกันวะไอ้หนุ่มแปลกหน้ามาแต่ไหน
เนาะ
อะไร
คิดมาก้าวไกล ทำชีกอ เฉลิมชัยรูปรอง มันร้าย ยืนคิ้วขมวด ฉันปวดขมับเฉลิมชัยมันจะมาไปมัม สายชนยืนมองแทบหัวขมำเฮ้ยมันคิดจะมัม มันหมาย แรงหึงความรักขอรวบรัด ขอเตะสักถาดเฉลิมชัย เฮ้ย
โอ๊ย ตายแล้ว พี่ขวัญ
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ไง ไป
ใจเย็นก็ได้พี่หัวงอก
เฮ้ยใครวะ
ระวังตัวนะ
มีอะไรเว้ยเอาฝากเก็บไว้ก่อน
ขวัญ
นี่มาอะไรกันเนี่ย
ใครวะมานักเลงในบ้านเรา
เราสองคน ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกันมาก่อน ด้วยเหตุผลกลใด ท่านจึงต้องมาทำร้ายข้าด้วย
มันไส้เว้ย
แน่
มันไส้เนี่ยใส่น้ำตาลไหม
มันไส้ข้าด้วยเรื่องอะไร คนละอย่างกัน
ไอ้รูปรอมึงชื่ออะไร
ข้ามีนามว่าขวัญ
มีความสัมพันธ์อะไรกับแม่กองสุรสิทธิ์
ข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ในฐานะของบุตรบุญธรรม ของท่านพ่อแม่กองสุรสิทธิ์
มึงนัดกับข้าห้ามนางหวงทั้งหลายเนี่ย มาที่บ้านมึงใช่ไหม
ข้ามิได้นัดแนะ
อ้าว
ให้นางทั้งสี่คน ซึ่งเป็นแม่ห้ามนางหวง มาที่บ้านข้าแม้แต่น้อย เพียงแต่เพิ่งทราบว่า คนทั้งสี่ เป็นคนบ้านทุ่งประจันตคาม คนบ้านเดียวกับข้าเท่านั้น ก็เพียงแต่ได้นั่งสนทนากันตามประสาคนบ้านเดียวกัน หาได้มีสิ่งใดล่วงเกินหรือจาบจ้วงนางทั้งสี่คนแม้แต่น้อย
ใช่
อย่างนั้น ถือว่าพวกเธอมีความผิด
ผิดเรื่องอะไร
ถ้าหากไปขึ้นกราบทูลต่อชัยกัน พวกเธอทั้งหลายเนี่ยหัวขาดแน่ รวมทั้งมึงทั้งสามคนด้วย แต่เอาเถอะวะ
มันไม่มากเกินไปเลยวะ
คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดเว้ย ไม่ขึ้นกราบทูล
ข้าต้องขอโทษท่านด้วย ท่านอุมูสารวี ข้ามีรู้จริงๆว่า ไอ้การนั่งสนทนา ด้วยแม่ห้ามนางห่วงนั้น จะมีความผิด อุกฤษโทษ ถึงกับต้องอาญาของแผ่นดิน ข้าขอร้องเถอะนะ อย่าได้นำความเรื่องนี้ กราบทูลต่อองค์พระเหนือหัวเลย เดี๋ยวพ่อแม่กองสุรสิทธิ์ท่านจะมีความผิดไปด้วย
ก็นั่นนะสิ ได้
นะพี่ชาย
ไม่ขึ้นกราบทูล
ผมกราบเท้าเลย
เฮ้ยหัวกู
อย่าได้เอาเรื่องเอาความพวกผมเลยครับ
นะ อย่าเศร้าสิ ไม่เป็นไร แต่เรามาคุยกันในฐานะที่เราได้เป็นผู้ชายด้วยกันเว้ย
ขอรับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นข้าห้ามนางหวยมีความสวย
ใช่
เด้ข้าหลวงนันทวัน แล้วทั้งสามคนนี่ก็สวยเลิศ
ไม่น่าเลยถึงตามมาถึงที่เลย
มา ต่อยกันไหม
อ้าวเฮ้ยท้าง่ายๆเว้ย
ต่อยกัน
พี่ชายมันไม่ใช่สนามมวยนะ
ไม่ได้เก่งต่อหน้าผู้หญิงแต่ใช้ความสามารถของเราลูกผู้ชายทั้งสองคนว่าใครเนี่ยหมัดใครมันจะแน่นกว่ากัน
โอ้โห
เอ้ากูให้เกียรติมึงต่อยก่อน
ข้าไม่อยากทะเลาะกับท่าน ท่านเป็นชายชาติทหาร ดำรงตำแหน่ง ที่มีเกียรติสำคัญมากกว่าข้า ข้าคือผู้ที่อยู่อาศัย ข้าเกรงว่าพ่อแม่กลองสุรสิทธิ์จะได้รับความเดือดร้อน
มึงต่อยไม่เป็น โธ่ไอ้หน้าตัวเมียมึง
ข้าไม่สู้ท่าน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ยมา
พี่ขวัญ
โอ้ยนี่มันลาวีสมชื่อจริงเลย
อะไรวะ
เป็นหนูหน่อยไม่ได้นะ
พี่ขวัญ ทำไมถึงจะต้องปล่อยเขาต่อยหน้าพี่แบบนี้ด้วยล่ะ พี่ไม่ได้มีความผิดอะไร ทำไมถึงไม่สู้กับเขาล่ะจ๊ะพี่
นันทวัน
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ในฐานะที่เป็นคนบ้านเดียวกัน เข้าใจพี่หน่อย พี่มาอยู่อย่างในฐานะของผู้ที่อยู่อาศัย
เป็นกูไม่ได้
การใดจะคิดเป็นอื่นนั้น จะคิดต่อสู้ ก็เกรงว่าพ่อน่ะจะเดือดร้อน
พี่ขวัญ แต่พี่เกิดมาเป็นผู้ชายนะพี่ เราเนี่ยเกิดมาเป็นชาย หากไม่คิดจะสู้คนเขาจะเรียกว่ายอดชายได้อย่างไร ถ้าหากพี่ขวัญไม่สู้เขาแล้วก็ถ้าอย่างนั้นนะทวารไปสู้เขาเองก็ได้
คุณครับ
ใจเย็นนั้น
สู้เขาสิพี่ จะเป็นคนขี้แพ้สิจ๊ะ
นันทวัน
ที่หน้ามานาน
ถ้าพอจะคุยกันได้ เราก็ควรจะคุยกันก่อน
เขียว
ท่านหูหมู่สารวี
ต่อยไม่เป็น
เลือดลูกผู้ชายน่ะขอกันกินมากกว่านี้ข้าไม่สู้ท่าน
มึงไม่สู้อ้าวกูสู้เว้ยเฮ้ย
สุดยอดเลย สุดยอด
อยากโดนหน้าดู
กูก็อยากจะรู้
เฮ้ยดาบมัน
มือเปล่ากับมีดใคร
หัวหมู่แสลาวี
เอาด้วย เอาเลย
ข้าจะสั่งสอนท่าน ให้ได้รู้สำนึกบ้างว่า คนบ้านนอกเยี่ยงข้าพเจ้า ก็มีเลือดมีเนื้อ ใช่ว่าใครจะละแกกันได้ง่ายๆเอาเถอะ ถึงมาดว่า ยุทธวิธีในการรบของข้า จะสู้ท่านไม่ได้หรือว่าจะอ่อนกับท่าน ข้าต้องยอมสู้
เฮ้ย
เฮ้ย ผมไปว่า
ยอม
เฮ้ย มา
ทีนี้แหละเราจะได้สะใจสักทีว่าสู้ลาวีจะได้เลิก
ไอ้
ยอดเลยกูนึกว่าจะใช้หมัดมวย
เข้ามาเลย
มันไส้มานานแล้ว
พี่ขวัญสู้
พี่ขวัญขวัญสู้สู้
ไอ้ขวัญระวังเว้ยขวัญ เฮ้ยขวัญระวัง เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยโอ้ฮิวหัวหมู
โอ้ย ลาวีหน้าคุกขี้ไก่
หัวหมู
ลาวีหน้าคุกขี้ไก่หัวหมูลาวีหน้าคุกขี้ไก่หัวหมูลาวีหน้าคุกขี้ไก่หัวหมูลาวีหน้าคุกขี้ไก่
ไอ้เขียว
หัวหมูลาวีหน้าคุกขี้ไก่
ไอ้จ้า
เฮ้ยหมด
เฮ้ยพ่อมา
อะไรกันเนี่ย
พ่อจ๋าพ่อมาตั้งแต่เมื่อใหญ่
มาเมื่อยีมั้ง
โอ้ถึงว่าไม่เห็นเลย
เสียงเอะอะโวยวาย อะไรกันลูก
พ่อจะไม่ให้เอะอะโวยวายไง มีหมาเข้ามาในบ้าน
จ้ะ
ไอ้ขวัญเลยเตะตะล่วงล้าวไก่ไปจ้ะพ่อ
หมาตัวไหนวะ
หมาตัวนู้นไง
เฮ้ย
ขี้ไก่ทั้งนั้น
พวกเดียวกับพ่อหรือเปล่า
หัวหมูแสนลาวี ท่านไปทำอะไรในล้าวไก่ไม่ทราบ
ขอคารวะทำไอ้กอง โดนถีบลงไปเมื่อกี้
เฮ้ยเหม็นไหม
ใครกันนะมันกล้าถีบ หัวหมูแสนลาวีได้
ไอ้ขวานนั่นลูกชายท่านเหรอ
ใช่ เป็นลูกบุญธรรมของข้าแม่กองสุรสิทธิ์
มันกำลังคุยกับข้าห้ามนางหวงทั้งหลาย
อุ้ย
เห็นไหม ยืนเสนอหน้ากันทั้งสี่
มากันยังไงเนี่ย
หรือว่านัดแนะกันมา ฮะ
เปล่าหรอกจ้ะ ท่านแม่กองจ้ะคืออย่างนี้จ้ะนันทวันกับพวกพี่ๆเนี่ยตั้งใจจะมาหาพี่ขวัญในฐานะคนหมู่บ้านประจันตคามด้วยกันก็เลยจะมาแสดงความยินดีนะจ๊ะไม่ได้ทำอะไรล่วงเกินเลยถ้าหากว่า
คุยกันเฉยๆนะจ๊ะ
ใช่
นันทวัน และเจ้าทั้งสาม เจ้าก็รู้กฎดีนี่ ว่าการที่เป็นแม่ห้ามนางหวง
กฎอะไร
จะเข้านอกออกในสมควรได้รับอนุญาต ถ้าความเรื่องนี้รู้ถึงหูพระองค์ท่านชัยการ พวกเราทั้งหมดที่อยู่ที่นี่จะต้องมีความผิด เอาอย่างนี้ก่อนละกัน เจ้าทั้งสี่กลับไปก่อนเรื่องทางนี้ฉันจะจัดการเอง
จ้ะถ้าอย่างนั้น ฉันลาก่อนนะจ๊ะแล้ววันหลังฉันจะมาเยี่ยมใหม่จ้ะ
โชคดีจ้ะ
กลับก่อนนะจ๊ะแม่กอง
โชคดีนะครับ
กลับก่อนนะ
เมื่อวานมาใหม่นะ
พรุ่งนี้
นะพี่ขวัญ
ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมเยือนกันบ้างนะ
ถามนะว่าของใครคะ
เฮ้ยถามกูก็ได้นี่ไปได้แล้ว
ถามอะไรก็ไม่ได้
เห็นคนหล่อๆไม่ค่อยได้
โอ้โหแสนละวี เรื่องนี้ก็ขอให้มันจบกันแค่นี้ก็แล้วกัน
เอา เรื่องนี้ให้มันจบกันตรงนี้
ใช่
แต่เรื่องที่ว่าไอ้ขวัญน่ะ ถีบข้าพเจ้าลงไปอยู่ในร้าวไก่เนี่ย ทำร้ายคนหลวงอ่ะฮะเอายังไง เรื่องขนางสนมปล่อยมัน
ข้าเป็นถึงแม่กองสุรสิทธิ์ ถ้าในเมื่อลูกข้าทำจริง ในฐานะที่ข้าเป็นพ่อ ข้าขอโทษท่านด้วยก็แล้วกัน
ขอโทษ